ใช่ลูก อ่ะ นี่จ้างมีอ้วนเมื่อบ่ ว่าหรอกให้มีอ้วนเมื่อก็จ้างเงินจ้างคำข้างในแท้นี่
จ้างจ้างให้มาจ้ะ
จ้างให้มาได้จ้างให้เมื่อนี่ลูก ฮะ
จ้างให้มาบ่
จ้างให้มา
อันนี้อันนี้ของเจ้า
สบายดีสวัสดีเด้อป้าลุงเด้
หนึ่งพันบาทโอ้สบายดี
อ <laughs> แม่นี่น้องวิวอยู่จ้างให้เมื่อบาทนี่
กำลัง กำลังสิเมื่อได้นี่
บ่ลูก
อ๋อ อยู่เหิงโพดจ้างนี่
อยู่กุมมือเลยดิ
อ่า
บุญได้หมักอันเชเบอร์ก็หมักเออเมื่อให้ตู้เหียนพี่น้องกับชุบเทา
มือมือ มือตู้เหียน
ว่าอยากกินว่าเช้าเย็นเพิ่นบ่ขึ้นมาเอาไม่อ้วนกำลังสิเมื่อเอาเมื่อให้
อืม มันมาจะใช้
เพื่อนให้เสือเจ้าลูก
แต่แล้ว <laughs> จะทำลูกชายเจ้าผมก็
อ่ะ
มิว
เอาเดี๋ยวเงินมาจะใช้ดิ
เงินมาเสียดู หุ่นทั้งนี้แกสืบเงาสืบเงาอยู่นี่ <laughs> ตุนตาสิบรอดให้มิวพอเจ้าเนี่ย
ติดแต่ผากอยู่ดิ
เดี๋ยวไอ้
เป็นยังไง
เงินมาใช้ดอกนี่ อย่าพ่ออย่าพ่อลูกอย่าพ่อแป๊บนึง
เป็นยังเป็นยัง
มาพี่มาพี่ป้าอีหลาก็ได้นี่
ตู้ก็เป็นตู้ผ่าให้คุณอาหารร้อยนะ
ขอบใจลูกขอบใจนมมือก่อน
มันแย่งจากน้องอิวไปให้พ่อ
เออ อะไรคือการเบิ่งหาเบิ่งหา
อ่ะขอบใจพ่อตู้ก็มีตู้ไป อ่าขอบ
ขอบใจนะลูกขอบใจก่อน
อ่ะขอบใจพ่อตู้มีตู้ไป
สบายดีปะลูกเนี่ยจะทำได้สบายดีได้กี่นี่สบายดีลูก
สบายดีลูกสบายดี
บิวสบายดี
สบายดีก่อน
เออหอนได้จังนั่นหรอพอ
เอาตัวปิดพัดลม
พอเตียงได้ปิดพอเตียงหนาวสบายดีลูก
อืม พอเตียงนาวพอเตียงค่ะ สบายดีป่ะ
สบายดีก่อนสบายดีก่อน
อันนี้ก็
ไม่รู้เว้ย
คือ
หอนเอ้
สบาย
สบายดีจะได้เดี๋ยว
<laughs> เอาสบายดีก่อน
อ่ะสบายดีก่อน
อืม
สบายดี
เออเก่งเก่งเก่ง
อ่า จอมยุทธอันนี้
อ่ะขอบใจประตูกับแม่ตู้แล้วลูก
อ่ะขอบใจก่อน อ่ะขอบใจเด้อพ่อตู้แม่ตู้
นมมือนมมือ
ให้พ่อตู้แม่ตู้อยู่ดีไม่แห้งเด้อ ที่ให้หลานมาขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อขอให้ร่ำให้รวยขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ
นมมือไหมลูก โดยเนาะขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อ
อยู่ดีไม่แห้งสาธุ ขี่ทางกันไกล
ขอบคุณขอบคุณหลายๆขอบคุณกันลูกขอบคุณไปตู้กับประตูกัน
ขอบขอบคุณประตูไม่ตู้นะถ้าบอกขอบคุณให้เจนนี่ขอบคุณเอาได้นี่
ไหนลูกล่ะไปซื้อกินไปโรงเรียนนี่นี่
อ่า อ่ะตุจาตุจาป้าลุงก่อนตุจาตุลุงกับตู้ก่อน
พระเจ้ากันลูกพระเจ้ากัน
ตุจา
อีด่าเขาแพงไหมมีว่าอย่างอะไรเก่าอู้หานเด้เก็บเงินกันมาลูกขอบใจกันลูก
โอ้เก็บก่อน ช่องช่องไว้ช่อง
ขอบคุณค่ะ
ช่องไว้ช่อง
อันนั้นงามงามงามขอบคุณค่ะอันนี้
ไหนลูกไว้
นี่ป้าแค่ป้าน้องสีเห็นเงินนะ
ขอบขอบขอบอัน
บิวบิวในสายตาน้องเนี่ยนะ
มันต้องสั่ง
เนี่ยยันน้อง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 อีก เออเอาวันนี้ด่าขอบบุญขอบคุณไม่ตู้กันลูก
พอยืนให้ปั๊บแย่งปั๊บรถอันนี้
เอาลูกละนมมือนมมือเอ้ยไม่สิเปิดประตูให้
แย่งปั๊บ
อืม โอเค มา
เอ้
เปิดประตูน้ำเปิดประตูน้ำหน่อยนึงค่ะเปิดประตูน้ำหน่อยนึง
ย อ้าวประตูประตูมาไวเลย
เออมาไว้น้องหนูมือไว้
แม่ประตูประตูมาเลย
โอ้
แม่คือมันสอนแท้
อ่ะนั่งก่อนนั่งก่อนเอ้ยมาเลยเด้
อนุมือลูกล่ะ
อ่ะนบมือก่อนนบมือ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะนบมือก่อนเจนนี่นบมือ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะยายเด้อ
ขอบคุณค่ะ
ขอให้ยายสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ เบาเบาก่อนเบาก่อน
เอาได้ไหมลูก ขอบขอบคุณเด้อมีตู้
จะน่าให้ป้อม
อ่า
พ่อไปพ่อพ่อก่อนในตัวละ
ขอบคุณนะลูกขอบคุณยายเด้อขอบคุณ
อ่างอ่างอ่างประตูอีก
อ๋อ
จ้า
ของเขาได้ไหมไหม
คุณยายคุณ
แม่
คุณตา
คือบอกขอบคุณค่ะ
แม่
จะได้ให้ประตูขอบใจเอาได้นี่
เขาจะขอบใจอะไรไหม
เออ
เออมาแน่
อัน พ่อมันนั่นยืนให้เอื้อย
เอาลูกหล่ะไว้ไว้ขอบใจกัน
ดึงออกปั๊บแล้วยืนให้พ่อขึ้น
พระชิบอยเนี่ย
แม่บอกก็พอ
เออเออเคมีอ้วนชิพาบอกอ่ะ
เอออ่าแม่สิพาเบาเด้อ
ขอบคุณเด้อเอาจับไปเงินจะไหนจับขึ้น <laughs> เอา
<laughs> ลุน
อย่าดึงลูกอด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 
โอ้ยโอ้ยโอ้
ก่อน
อดอด
ยโอ้ยโอ้ย
เอาดึงมาดึงมันแน่นเต็มมือน่ะ
มันจะงอ
เออพับพับพับแม่พับไป โอ้ยนี่นี่นี่
เอาไปกำกำกำไปสั่นเนาะกำไปสั่นเนาะ
นี
เอ่ อสั่นแหละ
อ่ะ
อ่ะน้องมือลูกล่ะ
อ่ะอ่ะนั่งจับดิลูกนั่งดิลูกนั่งดิ
อ่ะนั่งนี่แม่อ้วนชิพาบอกเด้อ
แล้วไม่เด็ก
เอากัน
เปลี่ยนกันมีอ้วนนะเปลี่ยนกันมีอ้วน
อ่ะ
มีอ้วนนะ เอาอย่าเห็ดเสื้อไว้แบบนี้ใส่กระเป๋าไว้ลูกใส่กระเป๋าเสื้อนะ
ไม่ได้มีเชื่อขอให้ครูมีเชื่อ
ชื่อไผ
เสื้อแบบไหน
ขอให้ครูมีเชื่อ
ซื้อหยัง
เชื่อ
เอา
เพิ่นไม่ได้เขียนใช่ลูก
เพิ่นบ่ได้เขียนชื่อลูก
ของไผก็ได้แล้วนี่มันจะขาดนะ
ที่พ่น
เจ้าจะไปไหน
ไม่อ้วนใบหนึ่งน้องบิวใบหนึ่งเงินคือกันลูก
อืม
ที่พ่น
พันหนึ่งคือกัน
น้องบิวกับน้องเจนนี่คนละครึ่ง
ที่พ่นคือเขียนนั่นนี่ให้ไหมวะ
บ่แม่นลูกมันติดมิกอีเชิญ
มันติดมันมิกมันติดมาชื่อ
เป็นเขียนว่าเลขสอง
หรือเจ้าจะเอาตัวนี้บ่สรุป
โอเค
เออเฮ็ดอะไรกับประเภทตัวเก่า
เนาะไม่เรียนเนาะ
ได้ไม่ซีรีส์ให้หรอกได้ไม่ซีรีส์ให้ไม่ใช่ว่าขอบคุณค่ะ
เออ ขอบคุณตายายก่อนไหม
ไม่เรีย
ขอบคุณพ่อตู้แม่ตู้หาเดบางแน่น้องขอบคุณพ่อตู้
น
มาอุ้ยเก่งกว่าเอื้ออีกไง
แม่ตู้นะ ขอบคุณพ่อตู้แม่ตู้เด้อที่ฝากเงินให้หลานว่าดิ
อ่ะ น้องเมื่อ
อ่ะขอบคุณพ่อตู้แม่ตู้อีกละ
ไม่อดเมื่อป้าได้นี่
เออแม่ไว้ไว้ขอบคุณพ่อตู้แม่ตู้เด้อที่ฝากเงินให้หลานกินขนม
โดยหาลูก
ขอให้พ่อตู้แม่ตู้ไปใส่มาใส่เดินทางปลอดภัยสาธุ
เอื้อยไปเลยเอื้อยเครียดน้อง
อ่าเอื้อยงอแงเลย
น้องเห็ดเงินเพิ่นเหาะอืมตบมือเอา
แม่น้อง
เอาไม่เช็ดมีงามๆให้หรอก
อ๋อแม่แม่แม่บ่ได้ให้ดอกลูกแม่บ่ได้ให้ดอก
แม่เชื่องไว้ละ เดี๋ยวแหละ มียังดิ
เธอจะเอาอีกบ่น่ะ
เอ้ามึงนี่น้องพ่อนะเอ้า <laughs> ไก่ออกออกไก่ออกออก
น้องมันนกมือบอกขอได้น้อง เอา
เครียดเลยไปแล้วปลาลุงเอ้ยเออบิวเจ้าหลานช้ำเด็กน้อย ยากกว่าเอื้ออีกพี่น้องเอ้ยเพิ่นน่ะเอาใจยากอีก
บ่ลูก อีหล่าขอบคุณแล
เพิ่นพ่อนะอยากพ่อนะฮะ
้ วเนาะ
ขอบคุณมีตู้หลายๆเด้อเนาะ
ขอบคุณจ้า ก่อนขอบคุณประตูไม่ตู้ก่อน ขอให้มีตู้ลำลำรวยๆเด้อบอกดิ
อ่ะถ่ายรูปก็ไม่ว่าด้วยถ่ายรูปแล้วหนึ่งสองสามอืมมันเสีย
มาคนยังในกระเป๋าแม่ฮะ ว้า
ใช้เงินนี่ล่ะใช้เงินนี่ล่ะได้ดอกเงินหล่ะได้ชื่อนมได้
ย
ใช้เงินหล่ะชื่อนมไม่ใช้
อืม
ตอนนมเอื้อยนี่ อ่ะมาไม่หมดไม่เปิดไปมา เจน
ไปเปิดการ์ตูนไป ใช้พีเพจใช้พีเพจนะ
ผีลูกใช้ผีปุยเลยเว้
ใช้พีเพจนะ
ย
เฮ้ย
มาเร็วน่ะน่ะมา
ย่านพีเพจกินอีกปะ
ถอยกดมาเด้เฮ้ย
นั่งแล้วบัด
ย่านเด้
มา
เฮ้ย
ยองเอ้ย
ย่านมันปีเป็ดปลาดุงเอ้ยจักเบิด
เอ้ย
เนาะอ่านตานุ่มเอื้อยกระดูดไป
เห็นพีเพจโลด บอก
พอเตียงก็เป็นไข้พี่น้องเอ้ยไปบนไปเวียกสองมือเลย
บอก ทางประตูไม่ตู้เพิ่นผากมาทางบ่อเตียง
เลย
ประตูไม่ตู้เพิ่นมาแหละเนาะมา
ลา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 
มาตอนนั่นแหละ
แม่นมาที่รถตู้เนาะ
แม่
รถตู้หาข้าวที่เพิ่นกินตอนนั้นพี่น้องเอ้ย
อย่างพี่เพจได้เนาะผมเนาะ
อ้าวผม
ลูกข่อยย่านอะไรนี่บอกย่านพี่เพจบ่ทรงนี่นะฮะ
ปีเป็ดดิ้นยาว
ว่าลูกอ๋ออันนี้มันพี่เพจลิ้นสั่น
อย่ากัดตอนนมเอื้อยได้ดอก
จะได้จะได้เพิ่นก็อาละวาดแล้วติ
หาย มันได้มาไปฟอกไม่ตู้มาเลยนะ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 
เห็นบ่เจ้าแย่งเงินด้วย
นะนะอ้าวแต่ไปดึงไม่ตู้มาขับเงียใส่อีก
ตรงนี้จะแย่งเงินด้วยน้องเน่เลย
อืม
ยังน่ะ
ยังคือดื้อแท้
น้องนี่
เฮ้ย ไม่เห็นเงินเอื้อยยังจนหย่อนี่
เห็นบ่ไปเห็นเงินเลยเหาะเห็นบ่
น้องยังดื้อแท้น้องฮะ
เห็นบ่
น้องคือหนุ่มสิเอื้อยแท้
อืม บอกให้ขอบคุณว่าตัวบอกขอบคุณน้องโหลดนบมือขอบคุณขอบคุณเขา
ขอบใจแล้วเจนขอบใจแล้ว
เอ้า พอช่วยให้นางบิวไว้มันอยากปั๊บจากนางบิวเพิ่นให้พอมันชุน
คือจ้า จ้า จ้าไปตู้กัน
เดี๋ยวเบิ่ง
มอนในลูกมอนในหนึ่ง
สัตว์นางอันเจนี่
มาพี่เมเมเปิดให้มาอย่ามา
เอามาพี่แม่เปิดให้ลูก
มาพี่
เอาเอารีโมทมาแม่เปิดให้เต้นนะ เปิดพี่เพจนี่ให้เจนนี่ญาติ
เดี๋ยววิวบอกพี่เพจเป็นย่านได้วิว
มันญาติพี่เพจได้เดี๋ยวนี้บิว ได้แนวตัวน้องแล้วบิว
ถ้าอยากได้ผี
เออ
เนาะ
พี่เป็ดเลยนะ
ไว้อยู่ได้ตู่
ไวเด้อ
เอาเนาะ
คุณว่าควันนะ
ลงทางบ่
ลงไป
ควันจะรับผ้าของท่าน
แม่ มาเชียงตัวนี้
เอาพี่เพจบ่ลูก
บริมอนได้เมเลงแล้วนี่ใช่พี่เป็ดนี่
เอาพี่เพจบ่ลูก
แม่ได้ไหมแม่
เออ
เออแป๊บหนึ่ง
เศร้าเนาะ ใช่พี่เป็ดพี่เป็ดตัวนี้บ่ตัวไหนพี่เป็ดนะ
ใช้พี่เพจอะบิว เอาน้องญาตินี่เบิ่ง มันคือดื้อแท้มันเฮ็ดเงินน้องหย่อบ่เฮ็ดเงินเลยหย่อบ่
ให้วิว
ใช้บัดนี้
เด้อไม่ใช่พิมพ์มาเด้อ
ผีเปรต
ว้าว
โอ้
ปีเป็ดน่ากลัว
บ่ได้นะแล้วแต่ตัวมันหาบ่ได้
อันนี
นี่ให้วิวตัวน้องย่านกินนี่วิว
้ อ้าวไปไปไป
ตัวได้น้องย่านกินนี่วิวฮูบลง
ตัวได้ลูก
นี่บ่วิวรีดยาวนี่บ่
เย้
เออ
ยังอยู่บ่ตกปลานะเท่า
ฮะ
ตกปลายังบ่
ยัง
ยังไงเนาะ
อืม
เก่งใจกันยัง
เลือกไปไหม
อืมเป็นไงบ่
ซุปเท่ากันในตู้เย็นเห็นไหม
ย่านนี่อยากเบิ่ง
ซุปเท่าก็มีในตู้เย็นบอกเรา
ใช่
ถ้าเราอยากเอาถุงนึงเลยซุปเท่าได้ ย่าประตูอยากได้
มา
ได้แบบนี้ไม่อ้วนบนเมื่อแบบนี้
เหยียบไม่หมดเหยียบไม่หมด
แกงจะได้นี่แบบนี้
มาพี่ลงมาแม่พี่ มาแม่พี่ มาแม่พี่มาไว้ มาแม่พี่ปะ
ไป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 
มาพี่อ้วนเมื่อมา นี่ไม่บอกเดี๋ยว
นั่น
นี่ เฮ้ย
ไม่อ้วน
น่า
ผู้เขาถ่ายอยู่
สบายดีป้าดุง
เด้อเด้อเมื่อก่อนเด้อ
วิว บายบาย
ดีเด้อ
วางเป็ดละทางเด้อ
บ่มีดอก ว้ายพี่
อาตีได้ว่าผีนี่
บ๊ายบาย
อุ้ยดูสิบอกฉัน
ไม่อ้วนมากันเด้อ
เมื่อกัน
โอ้นัก
นี่ลูกน้อย
ไม่อ้วนนักอื้อเด้
พุงนะบ่ลูกพุงเหี่ยวนะ
นักเด้
เฮ้ยนะอ้วนน้องขยังเบิ่งแม่ไปขายเครื่องก็ดู ได้ลูกเบิ่งยังน้ำพอนะ <laughs> ติดน้ำพุงน้ำผักคักแน่ได้
อืม อ่ะเริ่มตัว
เอาไปตู้นะ
เชื่อเพื่อนเมื่อไหร่ไปเปลี่ยนด้วยมั้ง
ให้มันแตกได้ลูก ได้ปะ
นะไอ้
ถามพ่อลูกเป็นอะไรเห็นแล้วลูก
อืม อืมฮะ
ถามพ่อกินข้าวบ่
กินอยู่จะจะกินไง
กินบ่ทอดปลาสลิด กับปลาทูกินเป็นปลายัง
กินอยู่กับข้าวเจ้ากินอยู่กัน
พระเจ้าถ้าพระเจ้าต้องหุงไหม
ก็ รุ่นน้องก็มั่งมี
ในตู้บ่มีบ่จ้ะ
ไปซื้อมาไว้
หุงเอา ไข่พี่น้องมาแต่ลาวใต้เนาะอากาศมันเปลี่ยน
เปลี่ยนดีเลยพี่น้อยมาในต่างรถเนาะ
มาพี่มันบ่เย็นแห้งเนาะอยู่พุ่นมันเย็นแห้ง
อยู่พุ่นนั่น สิบเก้าองศาวะ
อืม
อยู่นอกนะ
จำก็ตอนไปเที่ยวตอนนั้นดิเย็นเยอะจ้ะ
ตอน อืมแบบนั้นแหละก็ ก็อยู่ยากครับ ลมก็ลมแล้วพ่นอีกแล้วบัดนี้ไปปล่อย อ้าตัว
อืม แต่ของไม่ตู้ได้ลูก เอาไว้เออ
ใจครับใจ
ใช้ใช้เงินดิล่ะใช้เงินดิใช้เงินดิ
ดาว
ใช้เงินซื้อหนมดิ
อ่า
ใจกันขอบใจกันใจ นี่นะนี่นะแม่นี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 ่ นี่นี่ ใจก่อน ใจทำยังไงนะใจ เอื้อยหายที่เพิ่นไปเฮ็ดเงินเอื้อย อืมอืม
เงินลาวพร้อมแล้วคนละห้าร้อย
เป็นบ่ ญาติกันติโอ้ยน้อยก็จักเงินจักคำ นะ มาเด้อเป็ดไปเด้อเด้อพี่เป็ดไปเด้อ เออญาติดิ เห็นไหมลูกเห็นไหม เห็นไหม ใส่หัวลูกใส่หัวลูกฮะ
งามให้
ขอหยุดไว้ก่อนนั้นญาติ โอ้ งามงามงาม ในอือบิวยันพี่เป็ดนะเจ๊ อะไรมาเลยเฮ้ย เฮ้ย ฮะ มาหุงข้าวให้ว่าเตรียมให้ก่อนพี่น้องเว้นแล้วก็ต้มข้าวให้เพิ่นเนาะต้มข้าวใส่ปลาให้เพิ่น เมื่อกี้นี่ทอดกล้วยชุบพี่น้องเอ้ยแต่สีดาอย่างแห้งเลยทอดกล้วยพอดีเครื่องวีนี่แหละ กำลังมันจะได้ทีแล้วพี่น้อง เบาแก๊สอยู่เนาะพอดีเอาหอยไปให้น้องบิวเพิ่นเมื่อกี้นี่ กลับมาลำคือดื้ออยู่ ผลงานก็ด้วย กำลังแซ่บๆ <laughs> ชิมบอกด้วยหนึ่งแซ่บออกหวานๆน้ำหอมนะพี่น้อง อืมอยู่ฝนตกบาดนี่เก็บผ้าห่มผ้าแพร่กันพี่น้องเอ้ย ฝนตกห้ำเข่าได้เนาะนี่ บรรยากาศยามแดงค่ำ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 แดงๆพี่น้องเอ้ย กำลังสูงเข่าไปฝนตกจกจก น้องได้ก็กินมาเบิดพี่น้องเอ้ย ชิมให้เพิ่นน้อยนึงเนาะ
อืม
ประตูใหญ่ประตูใหญ่ เลยเจน
อืม
อืม อืม อืม
มา มาละ อืม เฮ้ เฮ้
ยำยำไม่จะยำลูกแป๊บนึงแป๊บนึง มาถามแม่ป้าแม่พอได้แม่สองคนสุกินเด้อ
อืมอืม
ยังไง
อืม มา
ไปลูก มาถามเด้อมาถามแม่เพื่อนเด้อ
อืม อ่า อยากอยากบ่หรอกบ่ อืม
อื
มา
ไปพอดีแล้วมันถอดแล้วพอดี บายบายบายแม่กัน บายบาย
มามา
บายกัน บาย มาเนี่ยขนาดคึมแท้ ไปเลยพี่น้องเอ้ย ถอดปลาก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ มากินข้าวพอลูกแล้วแหละมา ดอกบ่ มา เมียงครบขาแล้วบ่ให้แม่เบิ่งมา <laughs> เกาเกาขังเดี๋ยวให้แม่เบิ่ง
อืม
เบิ่งแม่ให้มา
เนี่ย
เวลากินน้ำพอวันนั้นลูก พอไป
อืม
มียังครบแล้วบ่ให้แม่เบิ่ง มาไหมลูก มาไหมลูก อืม
กินเลย
เขาก็ป้ากินไหมลูก
อืม แซ่บไหมฮะอืม
มันเช่นลูก
อืมครับ อืม อืม
นั่งนี่แม่ได้
อืม
อ๋อ
กิน
สาวพรนะวะ
กินแล้ว
สาวฝรั่งหน่อยบ่กินแล้วกินน้ำพอก็ได้น้องก็มาเลยล่ะ
อืมเปล่าอืม
นั่งดีๆลูก
เนาะ
กินให้ปลาลูกมึงดูแซ่บบ่
อืมครับอืมอืม
ผมเนี่ยบ่แม่นมันกิ้วมัดให้บ่ลูกมัดบ่ จุกไว้ก่อนบ่ โอ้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  เดี๋ยวมันมาเลย พอแล้วน้ำมือก็มีอยู่หรอก เอาบ่เขาแล้วพอเลย อืมบ่กินบ่กิน เอาบ่ลูกขายลูกขายลูกขายได้บ่บ่ทักกัน โอ้ยใจให้เพิ่น มีมาเมื่อไปลูก
อืม
ไอ้น้องเนี่ยไอ้น้องเนี่ย แคบหมูอ่ะ
อ่าเมื่อกี้แม่น่ะ
ยาแล้วบ่ลูกอันนี้ไปชูประตูกินน้ำมา อันนี้พี่มา
อืม
เอา เอาผ่านมาเมเด้อ ใช้ตรงเสือหันใช้ตรงเสือเจ้าหันใช้ตรงเสือเจ้าหัน อืม ไปลูก ให้ประตูกินน้ำเด้อ หมอไปบิวย่านได้อุ้ย เน้นกินไก่นะ เก่งนะ ให้ประตูกินน้ำเด้อ เจน ฮู้ฮู้ตู้คน ปลาน้ำมันก็ทอดกล้วยหรอกมันก็เลยเป็นสีทอง
ว่าอยู่
น้ำมันทอดกล้วยอันกล้วยกล้วยสุกเลยมันมันกล้วยดิบ
เอาเด้อพี่น้องเด้อ
เหลือง
ข้าวน้ำกัน
แยกอยู่ละ
แบบนี้มันเป็นติดคอ นี่กันเดียวกันบ่
อันนี้มันอยู่แม่มันอยู่ในถุงเดียวกัน มีต้มจืดกับอาหารแห้งนะ
อืม อืม
อาการอาหารแบบพัดพัดพัดนะนะ แต่ข่อยปรุงไหมข่อยใส่ น้ำซอสไหม กับน้ำตาล เป็นยังไงนั่นนะ
ครับ ป่า
เพิ่มน้ำปลาใส่หน่อยหนึ่ง ใช่ลูก ให้อะไรประตูนะ ให้อะไรบ่ยะ เตรียมจะยังถ้วยพอละ โอ้จังนั้นพี่เป็ดจะมาบุย่านบ่ ยาย <laughs> บึก บึก น่ะ บึก จกถ้วยไว้กันยังนี่อันนี้ไปให้ประตูอ่ะเอา ให้เออบิวเนี่ยลูกให้เออบิวเนี่ย <laughs> เดี๋ยวไหน นักเลงขนาดเลยลูกไปบ้านนี่ฮะ นั่งลงลูกกินกันนั่งลงผู้ไปให้ประตูอีน้ำพุ่น อืม ไป เปิดกว้างในประตูตามนะฮะโหเดินให้ประตูเลยกระตุยกระตุยไป <laughs> โอ้ลึกไหนไปค่ะ วิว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  จกมือออกมาแล้วค่ะ ตัดภาพมามานี่พี่น้องเอ้ย หายจ้อยเนาะ อิ่มแล้วไปเก็บกระโตกเองเลยบาทนี่มอเตอร์ไซค์ นั่งอยู่ หายจ้อยกินอิ่มไปเลย <laughs> โดยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคุณก็อิ่มแล้วกินข้าวกินน้ำเนาะกินข้าวกินน้ำกินยาพักผ่อนพี่น้องเอ้ย ไข่อากาศมันเปลี่ยนเนาะบ่คือเก่า โอเคจ้าพี่น้องเนาะคลิปนี้สายเพิ่นก็ขอจบไปก่อนเด้อเนาะขอบคุณขอบคุณแม่ตู้พ่อตู้ใจดีที่ฝากเงินมาให้ลูกสาวทั้งสองและแม่อ้วนน้ำเด้อเนาะขอบคุณขอบคุณ หลายๆเนาะขอให้แม่อยู่ดีอันแม่ตู้กับพ่อตู้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อเนาะ อายุมั่นขวัญยืนจุ๊บเราก็คือบ่ได้เฒ่าปานใดคือป้าห้องเราแม่ตู้เนาะ แม่ป้าก็พอแล้วเนาะ โดยเนาะขอบคุณขอบคุณในไลน์เด้อเนาะเลยค่ะขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาเป็นกำลังใจ ที่อ่าบ่ข้ามโฆษณาเนาะพี่น้อง คลิปนี้ลาไปแล้วขอกล่าวว่าสบายดีเบิดสุขุทุกคนเด้อ